สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติวันที่ 14 วันที่ 14 เดือนสิงหาคมจะเดือน 8 เนาะ2567 จ้า สำหรับผล หุ้น ดาวโจนส์ของวันที่ 13 ที่ผ่านมาจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 13 กันก่อนจ้าสำหรับวันที่ 13 ดาวโจนส์ให้ไปที่ 9 กับ 2 วิ่งรูด สำหรับผลจากบนคือ 701 สำหรับบนนี่คือแอดจอยกับพยายามจับให้0ของเฮามี90 20เสียดไปแต้มเดียวเราจะมา10สำหรับบนโอ้โห สำหรับล่างคือ53ของเฮามี52เข้ามา53เนาะเสียดไปจ้ะสำหรับเก้าก็คือ93ล่างมาซะ53เลยสำหรับวันแรก แนวทางหุ้นดาวโจนส์เป็นวันแรกของอาทิตย์นี้เนาะจ้ะพลาดไปโอ้เปิดมาวันแรกบ่ปังเลยเนาะอาทิตย์นี้ มื้อนี้ลุ้นกันต่อตามกันต่อจากจังไดก็ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าฝากด้วยละกันเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคุณละ1ไลค์คุณละ1แชร์ขอคุณละ1ติดตามจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันเลยจ้า สำหรับมื้อนี้กับวันที่14เนาะจ้ารัฐบาลไทยใกล้เข้ามาแล้วเนาะรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรจ้า มื้อนี้วันที่14ก็เตรียมตัวรอนะจ๊ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้า ถ้าอยากพลาดคือกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้าสำหรับดาวโจนส์ วันนี้เลขเด่นให้เด่นวิ่งรูดไปที่6 กับ 8 วิ่งรูดจ้า ติดเบอร์เลขเด่นไว้6 6ตามด้วย8 8จ้า สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่ให้เป็นแนวทางสายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ6 7 68 68นี่คือคู่เด่นเลย 60 61 62สำหรับเด่น8วิ่งรูด8 89 80 81 83 82สำหรับ ตัวเน้นจ้า ขอเน้นเลขเบิ้ลเบิ้ลเลขเด่นละกันเนาะเดี๋ยวลืมจ้าเบิ้ลเลขเด่น6688ติดเบิ้ลไว้จ้าขอเน้นไปที่66 60กับ 62 81 89นี่คือตัวตีแอดจอยเน้นจ้า โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาค่ำคืนนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้มื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเผื่อมีตัวที่ตรงใจก็ให้ตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็ ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า